สวัสดีครับ วันนี้ C.Hitech จะมาแนะนำการเริ่มต้นการใช้งานตัว C1 Plus นะครับผม อันดับแรกเลยเรามากดที่ดอกจันครับผม สี่เหลี่ยม แล้วเขาจะให้ใส่รหัสแอดมินนะครับ ก็คือเริ่มต้นโรงงานจะเป็น 123456 ครับผม กดสี่เหลี่ยมครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มแอดมินกันนะครับ เราสแกนลายนิ้วมือครับผม
Enter again.
4 ครั้งครับ
Enter again. Enter again.
เรียบร้อยครับ อันนี้คือการเพิ่มแอดมิน ต่อไปกดดอกจันกลับครับผม จะมาสอนการเพิ่ม user ครับ user ทั่วไปเพิ่มได้กดเลข2ครับผม ลาก user ครับผม user ทั่วไปก็จะเป็นนิ้วปกติครับ
Enter again.
4 ครั้งเหมือนเดิม
Enter again. Enter again.
เรียบร้อยครับ เพิ่ม user ต่อไปจะมาสอนเพิ่มเป็นรหัสนะครับผม ก็เป็น add user เหมือนเดิมครับ เลือก2 เลือก1 add user ครับผม รหัส6ตัวนะครับผม
Enter again.
ใส่อีกรอบครับผม เรียบร้อยครับ